Pay per click Marketing คืออะไร Pay per click PPC Marketing หรือการตลาดแบบจ่ายต่อคลิกคือรูปแบบโฆษณาออนไลน์ที่ผู้โฆษณาจ่ายเงินให้กับแพลตฟอร์มโฆษณา เช่น Google Ads หรือ Bing Ads ทุกครั้งที่มีคนคลิกโฆษณาของพวกเขา วิธีการทำงานของ PPC Marketing หนึ่ง ผู้โฆษณาสร้างบัญชีบนแพลตฟอร์มโฆษณา เลือกคำหลักที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของพวกเขาและกำหนดราคาเสนอต่อคลิก ซี พี ซี สูงสุด สอง แพลตฟอร์มโฆษณาแสดงโฆษณา เมื่อมีคนค้นหาคำหลักที่เกี่ยวข้อง โฆษณาของผู้โฆษณาจะแสดงในหน้าผลการค้นหาหรือบนเว็บไซต์อื่น ๆ สาม ผู้ใช้คลิกโฆษณา หากผู้ใช้คลิกโฆษณาผู้โฆษณาจะต้องจ่ายเงินให้กับแพลตฟอร์มโฆษณาตามราคาเสนอ ซี พี ซี ของพวกเขา ข้อดีของ PPC Marketing เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่กว้างขวาง โฆษณาของคุณจะแสดงให้กับผู้คนที่กำลังมองหาสินค้าหรือบริการของคุณ วัดผลได้ ติดตามผลลัพธ์ของแคมเปญโฆษณาของคุณและดูว่าอะไรได้ผลและอะไรไม่ได้ผล คุ้มค่า จ่ายเงินเฉพาะเมื่อมีคนคลิกโฆษณาของคุณเท่านั้น ปรับแต่งได้ กำหนดเป้าหมายโฆษณาของคุณไปยังกลุ่มเป้าหมายเฉพาะ ตัวอย่างการใช้ PPC Marketing ธุรกิจขนาดเล็ก ธุรกิจขนาดเล็กสามารถใช้ PPC Marketing เพื่อเข้าถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่กว้างขวางและเพิ่มยอดขาย เว็บไซต์อีคอมเมิร์ซ เว็บไซต์อีคอมเมิร์ซสามารถใช้ PPC Marketing เพื่อโปรโมทผลิตภัณฑ์และเพิ่มยอดขาย ธุรกิจท้องถิ่น ธุรกิจท้องถิ่นสามารถใช้ PPC Marketing เพื่อดึงดูดลูกค้าไปยังร้านค้าของพวกเขา